ต่อไปปัญหาที่14นะครับปัญหาที่14ว่าด้วยเรื่อง สภาวะที่ละเอียดอ่อนนะสภาวะละเอียดสุขุมะแปลว่าละเอียดอ่อนนะภาวะสุขุมนั่นเองสุขุมละเอียดนะครับนะ สุขุมละเอียดสภาวะที่ละเอียดที่สุดสามารถตัดทำลายทุกอย่างได้ก็ทุกท่านก็คงรู้จักดีนั่นแหละก็คือปัญญานั่นเองนะครับ ราชาอาหะ พระเจ้ามิลินได้ถามว่าพันเตนาคเสนสักกาสับบังสุขุมังชินทิตุง ข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญบุคคลสามารถเพื่อที่จะตัด สิ่งที่ละเอียดกว่าทุกอย่างได้หรือไม่นะอย่างนี้ชินทิตุงก็คือตัดสามารถสักกาสักกาสามารถเพื่อที่จะสภาวะที่ละเอียดทุกอย่างได้ไหมครับนะอันที่ละเอียดละเอียดทุกอย่างนี้นะ เอาในโลกนี้นะสิ่งที่ละเอียดทุกอย่างเนี่ยสามารถตัดได้ไหมครับนะ ท่านพระนาคเสนก็ตอบว่าได้อามะมหาราชสักกาสับบังสุขุมังชินทิตุงดูก่อนมหาบพิตร ใช่ถูกแล้วบุคคลสามารถเพื่อที่จะตัดสภาวะที่สุขุมคือละเอียดทั้งปวงได้นะ กิงปณพันเต สับบังสุขุมัง ก็ ถามต่อไปข้าแต่ท่านผู้เจริญสภาวะที่ละเอียดทั้งปวงคืออะไรอะไรเล่าชื่อว่าสิ่งทั้งปวงที่มันละเอียดนะอะไรกิงอะไรอะไรที่ชื่อสับบังสุขุมังเนี่ยนะ ก็ พระเจ้ามิลินก็ถามท่านพระนาคเสนก็บอกธรรมะนั่นแหละธัมโมโขมหาราชะสัพพะสุขุโมดูก่อนมหาบพิตร ธรรมะพระธรรมเนี่ย ชื่อว่าสิ่งที่ละเอียดทั้งปวงละเอียดกว่าทุกอย่างเลยเป็นสัพพะสุขุมังนะโขมหาราชะ ธัมมาสัพเบสุขุมาดูก่อนมหาบพิตรก็แต่ว่าธรรมทั้งหมดทั้งปวงธรรมทั้งหลายทั้งปวงจะชื่อว่าละเอียดทั้งหมดก็หาไม่ได้นะ ก็สิ่งที่ละเอียด กว่าสิ่งทั้งปวงก็คือธรรมะแต่ว่าจะให้ธรรมะทั้งหมดละเอียดทั้งหมดก็ไม่ได้นะก็ต้องแยกเป็น สุขุมันติวาทูลันติวา ธัมมานะเมตมะ ทิวจนังคำว่าละเอียดก็ดีคำว่าหยาบก็ดีอันนี้เป็นชื่อของธรรมะนั่นเองมีธรรมะละเอียดธรรมะหยาบๆนะครับอย่างนี้ทำนองนี้นะ ยังกินจิ ฉันทิตบัง ธรรมะใดก็ตามที่สามารถที่จะตัดได้สับบังตังปัญญายะชินทติ ธรรมทั้งปวงเหล่านั้นก็ย่อมตัดได้ด้วยปัญญานะอะไรที่มันตัดได้นะครับก็ตัดได้ด้วยปัญญานั่นแหละอันที่ตัดได้ก็คือกิเลสนั่นแหละตัดได้นะส่วนพวกอื่นๆก็ตัดไม่ได้ <laughs> ฆ่าได้ก็คือกิเลสนะอันอื่นก็ไม่ใช่ของที่ควรฆ่าของที่ควรทำลายไม่ใช่ของที่ควรประหารสิ่งที่ควรประหารนะไม่ว่าจะประหารด้วยทัศนะคือโสดาปัตติมรรคหรือว่าประหารด้วยภาวนามรรคประหารด้วยสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตมรรคก็คือพวกกิเลสทั้งนั้นแหละนะ ฉะนั้นธรรมะก็มีทั้ง หยาบทั้งละเอียดนะ อะไรที่สามารถที่จะตัดได้ บุคคลก็ตัดสิ่งนั้นทั้งปวงได้ด้วยอันเดียวคือปัญญานัตถิดุติยัง ปัญญายะเฉทนัง นะ ที่ สิ่งอื่นที่ต้องตัดด้วยปัญญาอย่างที่สองไม่มีนะก็คือตัดด้วยปัญญาอย่างเดียวเพราะปัญญามันมีอันเดียวนะครับจะมีปัญญาสองอันมาช่วยตัดก็ไม่ได้ก็จริงๆปัญญามันก็สภาวะเดียวแต่มันมีหลายชื่อเฉยๆนะครับอย่างนี้นะ ก็ เมื่อตอบดังนี้แล้ว พระเจ้ามิลินก็พอใจกัลโลสิพันเตนาคเสนะข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญ ท่านตอบได้สมควรแล้วสุขุมะปัญโหจุตตัสโมปัญหาว่าด้วยเรื่องสภาวะที่ละเอียดลำดับที่14จบแล้วนะ ว่าด้วยเรื่องสภาวะละเอียด และสภาวะที่ละเอียดนี้ก็ สามารถถูกตัดได้เอาเฉพาะอันที่ตัดได้อันที่จำเป็นต้องตัดก็คือพวกกิเลสนั่นแหละที่จำเป็นต้องตัดอันอื่นก็ไม่จำเป็นต้องตัดอะไรหรอกสิ่งที่ต้องละ ก็คือพวกกิเลสสิ่งที่ต้องละทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะว่าหยาบว่าละเอียดอย่างไรทั้งหมดก็ละได้ด้วยปัญญาทั้งนั้นอย่างนี้นะครับ อันนี้สุขุมะปัญหานะ